วันนี้ช่อง Motor Mania ขอพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในเรือรบรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา เรือฟริเกตชั้น Constellation ลำแรกของซีรีส์หรือที่รู้จักกันในชื่อ USS Constellation FFG หกสิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เรือรบลำนี้ถือเป็นการกลับมาสู่ยุคใหม่ของฟริเกตสหรัฐ ที่เน้นความอเนกประสงค์ความสามารถในการรบหลายมิติและประสิทธิภาพการลาดตระเวนในมหาสมุทรอย่างเต็มรูปแบบ USS Constellation FFG หกสิบสอง ถูกออกแบบให้ปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการคุ้มกันกองเรือการปราบเรือดำน้ำการป้องกันภัยทางอากาศระงับการคุกคามจากเรือผิวน้ำและยังสามารถรองรับการปฏิบัติการในสถานการณ์วิกฤตหรือภารกิจช่วยเหลือได้อีกด้วย จุดเด่นหลักของเรือลำนี้คือการออกแบบที่อ้างอิงจากฟริเกตชั้น FREMM ของยุโรป ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในฟริเกตที่ดีที่สุดในโลกนำมาปรับให้เข้ากับมาตรฐานและเทคโนโลยีของกองทัพเรือสหรัฐ เพื่อให้ได้เรือรบที่สมดุลทั้งความเร็ว อาวุธและความทนทาน ตัวเรือมีระวางขับน้ำประมาณ เจ็ดพัน ตันความยาวกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบ Combined Diesel Electric and Gas ที่ให้ทั้งความเร็วประหยัดพลังงานและลดเสียงรบกวนทำให้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับภารกิจปราบเรือดำน้ำ นอกจากนี้ยังใช้เทคโนโลยีการพรางตัวลดการตรวจจับจากเรดาร์ทำให้ศัตรูจับตำแหน่งได้ยากขึ้น ในภารกิจลอบปฏิบัติการทางทะเลหรือการลาดตระเวนระยะไกล ด้านระบบอาวุธนั้นถือว่าอัดแน่นเต็มลำ ตั้งแต่แท่นยิงแนวดิ่ง เอ็ม เค สี่สิบเอ็ด วี แอล เอส ถึง สามสิบสอง ช่องที่สามารถบรรจุขีปนาวุธ เอส เอ็ม สอง อี เอส เอส เอ็ม Block สอง รวมถึงอาวุธโจมตีเรือผิวน้ำรุ่นใหม่อย่าง Naval Strike Missile นอกจากนี้ยังมีกระสุนปืนเรือ ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตร ระบบปืนใกล้ตัว ซี ไอ ดับเบิลยู เอส RAM ไปจนถึงปืนกลควบคุมระยะใกล้หลายตำแหน่ง ทำให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามได้ในทุกระยะ ทั้งใกล้กลางและไกล ในภารกิจต่อต้านเรือดำน้ำเรือ USS Constellation ยังติดตั้งโซน่าลากท้ายตัวใหม่ ระบบประมวลผลใต้น้ำขั้นสูงและมีโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์สำหรับ เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ พร้อมโดรน เอ็ม คิว แปด ซี Fire Scout ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการค้นหาและทำลายเรือดำน้ำในรัศมีกว้างขึ้นอย่างมาก ถือเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สำคัญที่สุดของเรือลำนี้ ส่วนของระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์เรือใช้เรดาร์ แอน สปาย หก วี สาม รุ่นใหม่ที่มีความสามารถตรวจจับหลายเป้าหมายพร้อมกันแบบ สาม มิติทำงานร่วมกับระบบรบ Aegis รุ่นอัปเดตทำให้สามารถควบคุมการรบได้อย่างแม่นยำและตอบสนองทันทีต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบ ทั้งเครื่องบินโดรนขีปนาวุธหรือเรือผิวน้ำของฝ่ายตรงข้าม โดยรวมแล้ว USS Constellation FFG หกสิบสอง คือการผสมผสานของเทคโนโลยีล้ำยุค ความคล่องตัวและขีดความสามารถรบหลายรูปแบบที่กองทัพเรือสหรัฐคาดหวังว่าจะเป็นเสาหลักของกองเรือในทศวรรษใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนการคุ้มกันกองเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือแม้แต่งานรักษาความปลอดภัยทางทะเลในพื้นที่ความขัดแย้ง เรือฟริเกตลำนี้พร้อมสำหรับภารกิจทุกประเภทอย่างแท้จริง